พนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นทยอยมาบริจาคเลือดที่จุดบริจาคโลหิตเคลื่อนที่โรงพยาบาลขอนแก่นซึ่งมาตั้งจุดรับบริจาคถึงที่ทำงานเพื่ออำนวยความสะดวก ปกติจะมีการเปิดจุดรับบริจาคเลือดตามโรงงานหรือบริษัทเอกชนแต่ละแห่งแบบนี้ สาม เดือนครั้ง แต่ปัญหาขาดแคลนเลือดหลังประชาชนงดเดินทางไปบริจาคที่โรงพยาบาลเนื่องจากกลัวการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางโรงพยาบาลต้องเร่งเปิดจุดรับบริจาคเลือดเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อหาเลือดมาให้เพียงพอโดยเฉพาะในช่วงนี้จะเป็นต้องใช้เลือดเพื่อใช้ในการผ่าตัดผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุ
เราถึงแม้ว่าจะปิดเมืองเนี่ยการการที่มีอุบัติเหตุเนี่ยบางครั้งรุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าถนนโล่งแล้วเขาขับรถเร็ว จากเดือนจากตั้งแต่พรกฉุกเฉินมาเนี่ย ผมได้รับทราบจากห้องฉุกเฉินนะฮะว่าการบาดเจ็บแรงขึ้น เนื่องจากว่า ยานพาหนะที่ใช้เนี่ยเขาก็จะขี่เร็วเลยเพราะถนนโล่งถนนว่างแล้วก็เกิดความประมาทนะครับตรงนี้มันเป็นส่วนที่สำคัญแล้วพอแรงมาเนี่ย เกือบทุกคนต้องใช้เลือดฮะในการเข้าห้องผ่าตัด
โรงพยาบาลขอนแก่นเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนเลือดสำรองตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้ทำความเข้าใจให้ญาติผู้ป่วยเข้ามาบริจาคเลือดมากขึ้นและเลือกผ่าตัดในเคสจำเป็นเร่งด่วนก่อน ล่าสุดได้ร่วมมือกับศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่นในการเปิดจุดรับบริจาคเลือดเพิ่มเป็นทางเลือกให้ประชาชนเข้ามาบริจาคเลือดที่ศูนย์อนามัยได้รวมทั้งสามารถแจ้งความประสงค์จะบริจาคเลือดเจ้าหน้าที่จะใช้รถเคลื่อนที่เร็วเพื่อไปรับบริจาคเลือดถึงที่บ้านหรือสถานที่ที่ผู้บริจาคสะดวก
ในส่วนของ mobile หรือเราเรียกว่ากองทัพมด ที่เราจัดเตรียมกองทัพมดตรงนี้ไว้สามคัน นะครับในหนึ่งคันก็จะมีคุณหมอคุณพยาบาลนักเทคนิคการแพทย์ในการที่จะไปรับบริจาคเลือดท่านถึงบ้านท่านสามารถติดต่อสื่อสารกับเราผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจเพื่อที่จะแชร์ location ของท่านว่าท่านอยู่ตำแหน่งนี้นะครับชักชวนเพื่อนฝูงมาไม่ต้องเยอะมากครับแต่ถ้าน้อยเกินไปมันก็จะเสียเที่ยวที่จะออกไปบางที่มันไกลอย่างน้อยสักอย่างน้อยสักสามท่านนะครับเราก็จะมีชุด mobile เฉพาะกิจตรงนี้ที่จะออกไปรับบริจาคเลือดท่านถึงบ้าน
มาตรการเชิงรุกในการเร่งเปิดรับบริจาคเลือดของโรงพยาบาลขอนแก่นทำให้สถานการณ์ขาดแคลนเลือดเริ่มดีขึ้นแต่ปริมาณเลือดสำรองในคลังเลือดก็ยังอยู่ในระดับต่ำขณะที่ปัญหาคลังเลือดขาดแคลนยังมีแนวโน้มเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนี่ทำให้เห็นว่าโรงพยาบาลยังมีปัญหาหลายด้านทั้งขาดแคลนเลือดขาดแคลนอุปกรณ์ขณะที่ต้องเตรียมพร้อมรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในเดือนนี้ ทางโรงพยาบาลได้เริ่มเปิดรับบริจาคเงินใช้ในการปรับปรุงห้องรักษาผู้ป่วยและจะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อเตรียมความพร้อมในการรักษาผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน